เนี่ยค่ะมันกำลังจะทิ่มน้องให้พี่หญิงตัดไว้ให้เลยไหมครับลูก ตรงนี้น่ะ
ตัดออกเลยครับ
พี่ พี่หญิงบีบอย่างนี้น้องเจ็บไหมครับ ไม่เจ็บ ให้พี่หญิงตัดได้ไหม หรือไม่อยากตัดเหรอครับ มันเป็นแง่งนะ โอเค นิดเดียวพี่หญิงสัญญาทำให้ค่อยๆครับ พี่หญิงตัดมุมๆออกให้นิดนึง ไม่เจ็บ เจ็บไหม เสร็จแล้ว นิดนึงนะครับ นิดนึงนะครับลูก อื้อหือ นี่เลย
อืมเป็นกล้ามปูเลย
ใช่แล้วค่ะ คุณพ่อคุณแม่ค่ะเป็นก้ามปูเลยค่ะ มีใครอยากทานอาหารทะเลไหมคะ
ไม่ครับแต่ดูยังไม่อยากดูเลย
ไม่ใช่ไม่อยากดูไม่ใช่อันมันย่านไหม
กลัวเจ็บมาก
งาน ไม่
ไม่เจ็บนะคะ
เจ็บไหมครับ
ดูเนี่ยตัวนี้
พี่ป .6 ของเราเก่งมากเด้อนี่ อันนี้เจ็บไหม ไม่เจ็บแล้ว ดีใจจังเลย
ม .1 ละต้องเก่งละ เข้าไปเรียน เตรียมทหารละ
โอ้โห เผื่อเอากลับบ้านพี่หญิงเอาวางไว้ให้ตรงนี้ก่อนนะครับ
บ่แม่น คือเป็นล่าง เออ ไม่ถืออะไร เอาเงิน
ได้ได้สิได้ยังสิไปอยาก
อืม
บอก
อืมอันที่จิกลง
นี่ครับประมาณ4 โมงเย็นนะแดดร่มลมตกนะครับเราก็จะเดินไปที่ทะเลกันก็คือมีนักข่าวต่างชาติเยอะมากนะฮะแต่ว่าเสียดายถ้าใครแบบว่าชอบมาเที่ยวแล้วแบบไม่ต้องเจอคนรู้จักก็ได้อะไรเงี้ยตอนนี้บรรยากาศดีมากทะเลแล้วอะเขาก็ลงไปกันแบบครึ่งตัวเดี๋ยวเราลงบ้างดีกว่าน้ำใสเหมือนกันนะเนี่ย